คืนที่ฝนไม่หยุดตกแดเนียลคิดว่าในที่สุดเขาก็ถึงจุดแตกหักแล้วบ้านหลังเล็กๆที่เขาเช่าอยู่ชานเมืองมีหลังคารั่ว หน้าต่างห้องครัวสั่นไหวทุกครั้งที่ลมกระโชกแรงและบินบนโต๊ะก็ค้างชำระนานจนแม้แต่หมึกที่ติดอยู่ก็ยังดูโทรมเขานั่งพิงโซฟาบนพื้นจ้องมองแสงเทียนที่ริบหรี่เพราะไฟดับอีกแล้วในห้องนอนเล็กๆท้ายห้องโถงเลียมลูกชายวัยเจ็ดขวบของเขากำลังนอนหลับอยู่กำลังเกาะกลุ่มของเล่นชิ้นเดียวของเขาคือตุ๊กตาหมีได้ที่แดเนียลเย็บต่อกันมาแล้วสามครั้งโลกรู้สึกเย็นชาเงียบสงัดและไร้ความปราณีจากนั้นก็มีเสียงเคาะเสียงเคาะเอยบาบาอย่างสิ้นหวังที่แทบจะดังกึกก้องเหนือเสียงคำรามของพายุที่อยู่ข้างนอกหากคุณเชื่อในความเมตตาโอกาสครั้งที่สองและพลังแห่งการทำความดีแม้ในยามที่คุณมีน้อยโปรดกดไลค์แสดงความคิดเห็นแชร์และสมัครรับข้อมูลช่องของเราเรื่องราวนี้จะซาบซึ้งใจคุณในแบบที่คุณจะไม่มีวันลืมแดเนียลลังเลไม่มีใครเคยมาที่นี่ไม่สายขนาดนี้ไม่ในสภาพอากาศแบบนี้เขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆแล้วเปิดประตูพบหญิงสาวอายุไม่เกินสิบหกปียืนอยู่ที่ระเบียงบ้านเปียกโชกตั้งแต่หัวจรดเท้าผมยาวของเธอแนบชิดกับใบหน้าริมฝีปากของเธอสั่นละลิกและเสื้อผ้าของเธอแนบชิดกับตัวเธอราวกับเดินตากฝนมาหลายชั่วโมงเธอดูหวาดกลัวและเหนื่อยล้าฉันขอโทษเธอพูดอย่างอ่อนแรงฉันหลงทางโทรศัพท์ของฉันดับและรถของฉันก็เสียอยู่บนถนนเสียงของเธอแหบพร่าเกิดจากความกลัวมากกว่าความหนาวเย็นสัญชาตญาณแรกของแดเนียลคือการลังเลเขาไม่มีเงินมากนักและทุกปากที่ต้องเลี้ยงดูก็มีความหมายน้อยลงสำหรับลูกชายของเขาแต่เพียงแค่มองไปที่ร่างที่สั่นเทาของเธอก็ทำให้ความลังเลขององค์เขาหายไปเข้ามาสิเขาพูดเออบาบาแกจะต้องตายแน่ๆข้างนอกนั่นเด็กหญิงก้าวเข้ามาในบ้านหยดน้ำลงบนพื้นเลโนเลียมเก่าๆแดเนียลคว้าผ้าเช็ดตัวจากห้องน้ำมาให้เธอเธอเช็ดตัวให้แห้งด้วยเครื่องทำความร้อนก็ได้เขากล่าวแม้จะรู้ว่าเครื่องทำความร้อนขนาดเล็กแทบจะไม่ทำงานเขาให้เสื้อสเวตเตอร์ตัวเก่าแก่เธอตัวที่หลวมๆอยู่บนร่างเล็กๆของเธอและรินซุปสำเร็จรูปให้เธอหนึ่งถ้วยซึ่งเป็นแบบราคาถูกแต่ทำให้ท้องว่างขณะที่เธอกำลังจิบซุปมือของเธอยังคงสั่นอยู่แดเนียลอดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นความกลัวในดวงตาของเธอเธอพยายามหลีกเลี่ยงการสบตาและเมื่อเขาถามอย่างอ่อนโยนว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเพียงพึมพำว่าเธอทะเลาะกับพ่อของเธอแล้ววิ่งหนีไปเธอไม่ได้พูดอะไรมากนักคืนนั้นแดเนียลปล่อยให้เธอนอนบนโซฟาขณะที่เขายังคงตื่นอยู่เพื่อให้แน่ใจว่าเธอปลอดภัยและเธอจะไม่หายไปอย่างกระทันหันเหมือนที่เธอปรากฏตัวเขาไม่แน่ใจว่าเบื้องหลังความเงียบของเธอมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่แต่บางอย่างเกี่ยวกับความเปราะบางของเธอทำให้เขานึกถึงภรรยาผู้ล่วงลับของเขาและทุกอย่างพังทลายลงหลังจากที่เธอเสียชีวิตเขารู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรไม่มีที่ไปเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องลอดผ่านเมฆออกมาในที่สุดแดเนียลตื่นแต่เช้าเพื่อทำข้าวโอ๊ตธรรมดาแต่อบอุ่นเด็กหญิงตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆกระพริบตาด้วยความสับสนราวกับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เลียมผู้อยากรู้อยากเห็นและเต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบเด็กๆแอบมองไปรอบมุมกอดตุ๊กตาหมีของเขาไว้พ่อนั่นใครเขากระซิบแดเนียลยิ้มจางๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อนเด็กหญิงยิ้มตอบอย่างเขินอายฉันชื่อเอมม่าเธอพูดเอบาบาขอบคุณที่ให้ฉันอยู่ต่อสักพักมันก็รู้สึกเกือบปกติพวกเขาทั้งสามคนนั่งอยู่ที่โต๊ะมีไอ้น้ำลอยขึ้นจากชามเสียงช้อนกระทบกันเอบาบาแต่เมื่อเอมม่ามองไปรอบบ้านหลังเล็กเกิดผนังที่แตกร้าวเฟอร์นิเจอร์ที่ชำรุดทรุดโทรมและกองธนบัตรที่แดเนียลพยายามซ่อนสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปไม่ใช่ด้วยการตัดสินแต่ด้วยความเศร้าเงียบเธอบอกว่าคุณช่วยฉันจริงๆแม้กระทั่งตอนที่คุณไม่จำเป็นต้องทำแดเนียลแค่ยักไหล่บางครั้งโลกก็ไม่ได้ใจดีเขาพูดดังนั้นเมื่อเราทำได้เราก็ควรทำเมื่อเวลาผ่านไปแดเนียลช่วยเอมม่าเรียกรถลากแม้ว่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่ารถจะมาถึงเธอยืนยันว่าจะจ่ายเงินคืนเขาแต่แดเนียลก็หัวเราะเยาะแค่สัญญาว่าคุณจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยเขาพูดแต่ก่อนที่เธอจะจากไปเอมม่าก็ลังเลอยู่ที่ประตูฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมคุณถึงใช้ชีวิตแบบนี้คุณทำงานหนักมากแต่ดูเหมือนคุณกำลังดิ้นรนแดเนียลยิ้มเสราราเพราะชีวิตไม่ได้ให้สิ่งที่คุณควรได้รับเสมอไปเขาพูดแต่ฉันมีลูกชายแล้วและนั่นก็เพียงพอสำหรับฉันแล้วเธอมองเขาอยู่นานดวงตาของเธอเป็นประกายราวกับอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้แต่เธอไม่ได้ทำเธอขอบคุณเขาอีกครั้งจากนั้นก็ก้าวออกไปรับแสงแดดโบกมือลาเลียมก่อนจะขึ้นรถลากไปแดเนียลไม่ได้คิดอะไรมากหลังจากนั้นเป็นเพียงวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่ผ่านไปอีกหนึ่งการกระทำอันมีน้ำใจที่เลือนหายไปในความทรงจำแต่สามวันต่อมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแดเนียลอยู่ที่ทำงานร้านซ่อมรถยนต์เล็กกแห่งหนึ่งเมื่อมีรถสู้สีดำจอดอยู่ข้างนอกแซงหน้าชายคนหนึ่งในชุดสูทที่ตัดเย็บอย่างประณีตสีหน้าของเขาเคร่งขรึมจนอ่านไม่ออกทุกคนในร้านหันไปมองคนแบบนั้นคงไม่มาในสถานที่แบบนี้หรอกชายคนนั้นเดินตรงไปหาแดเนียลคุณชื่อแดเนียลลีใช่ไหมเขาถามแดเนียลเช็ดมือบนผ้าขี้ริ้วแล้วพยักหน้าใช่มีอะไรผิดปกติสีหน้าผ่อนคลายลงเล็กน้อยเอมมาเธอให้ลูกสาวฉันอยู่กับเธอเธอเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังแดเนียลกระพริบตาอย่างไม่แน่ใจเธอเป็นลูกสาวของคุณเหรอชายคนนั้นพยักหน้าพลางหายใจออกยาวเธอวิ่งหนีหลังจากทะเลาะกันเราหาเธอไม่เจอเป็นชั่วโมงมงฉันไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไม่เจอคนอย่างคุณเขาหยุดพูดพลางสำรวจสภาพแวดล้อมที่เรียบง่ายของแดเนียลเธอพูดว่าคุณปฏิบัติกับเธออย่างดีเหมือนครอบครัวแดเนียลรู้สึกอึดอัดฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ใครรอนก็ทำเขาพูดแต่ชายคนนั้นส่ายหัวไม่มีใครทำแบบนั้นหรอกในโลกนี้คืนนั้นเมื่อแดเนียลกลับถึงบ้านเลียมวิ่งมาหาเขาพร้อมพร้อมกับรอยยิ้มกว้างพ่อครับพ่อครับมีรถหรูอยู่ข้างนอกข้างนอกรถสู้สีดำคันเดิมจอดอยู่ริมถนนเอมม่าก้าวออกมาพร้อมพร้อมรอยยิ้มคราวนี้ในชุดเดนสเรียบร้อยผมของเธอหวีเรียบร้อยและเงางามเธอวิ่งไปหาแดเนียลและกอดเขาแน่นฉันอยากจะขอบคุณคุณจริงๆเธอกล่าวและพ่อของฉันก็อยากรู้ว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างแดเนียลขมวดคิ้วอย่างไม่แน่ใจ ช่วยด้วยพ่อของเธอก้าวออกมาข้างหน้าพร้อมพร้อมกับถือซองจดหมายผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนสิ่งที่คุณทำไปอย่างไร เขาพูดแต่บางที่สิ่งนี้อาจช่วยบรรเทาภาระของคุณได้บ้างแดเนียลลังเลพลางจ้องมองซองจดหมาย ข้างในมีเช็คเงินมากกว่าที่เขาเคยเห็นมาหลายปีมาก พอที่จะใช้หนี้ซ่อมแซมบ้านหรือแม้กระทั่งเริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้น แต่ความภาคภูมิใจยังคงแผดเผาอยู่ในอกของเขา ฉันรับไม่ได้เขาพูดโดยบ้าๆฉันไม่ได้ช่วยเธอเพื่อเงิน ชายคนนั้นยิ้มจางๆ ฉันรู้นั่นคือเหตุผลที่คุณสมควรได้รับมันเขาวางซองจดหมายไว้บนราวระเบียงแล้วจากไป ทิ้งให้แดเนียลพูดไม่ออกเอมม่าโบกมือเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะขับรถออกไป และแดเนียลก็ยืนอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง ท่ามกลางเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เขาไม่ได้แตะซองจดหมายเลยเป็นเวลาหลายวันเขาไม่อยากเชื่อว่าความเมตตาควรมีราคา แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์บิลก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และรองเท้าของเลียมก็บางลงในที่สุดเขาก็เปิดมันออก มันไม่ใช่แค่เช็ค แต่มันเป็นจดหมายด้วยคุณรีดคุณทำให้ฉันและลูกสาวของฉันนึกขึ้นได้ว่าความดียังคงมีอยู่โดยไม่ต้องคาดหวัง คุณสอนเธอได้มากกว่าที่ฉันสอนในคืนเดียวเสียอีก โปรดอย่ามองว่านี่เป็นค่าตอบแทน แต่จงมองว่าเป็นโอกาสให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีที่คุณสมควรได้รับ แมทธิวคนแดเนียลไม่ร้องไห้ง่ายๆแต่คืนนั้นเขาร้องไห้อย่างเงียบขณะที่เลียมนอนอยู่ข้างๆ เขาเขามองไปรอบๆบ้านหลังเล็กๆของพวกเขาแล้วกระซิบว่าบางทีความเมตตาอาจจะกลับมาจริงๆ ก็ได้หลายสัปดาห์ต่อมาชีวิตของแดเนียลก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาใช้เงินส่วนหนึ่งไปซ่อมหลังคา ซ่อมสายไฟและซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เลียมอเขาไม่ได้ฟุ่มเฟือยเขาลงทุนกับสิ่งที่สำคัญเขาถึงขั้นเปิดโรงงานเล็กๆของตัวเองซึ่งเป็นความฝันที่เขาฝังไว้นานแล้วมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่มันเป็นความฝันของเขาบ่ายวันหนึ่งขณะที่เขากำลังจะปิดร้านเสียงคุ้นเคยก็ดังขึ้นว่าต้องการความช่วยเหลือไหมครับคุณช่างเขาหันไปเห็นเอมม่ายิ้มพลางถือกาแฟสองแก้วพ่อบอกว่าผมควรเรียนรู้วิถีชีวิตของคนจริงๆนั้นผมทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ได้ไหมครับเธอถามแดเนียลหัวเราะเธอแน่ใจนะว่าอยากแลกความรู้รักกับคราบน้ำมันเครื่องและเครื่องยนต์พังเธอยิ้มกว้างคุณคงประหลาดใจว่าฉันยังต้องเรียนรู้อีกมากและทันใดนั้นสิ่งสวยงามบางอย่างก็เริ่มเติบโตขึ้นไม่ใช่ความรักแต่เป็นสายใยที่ก่อตัวขึ้นจากความกตัญญูความเคารพและความเข้าใจที่ข้ามผ่านทุกอุปสรรคเอมม่ากลายเป็นเหมือนพี่สาวคนโตของเลียมอมักจะแวะมาช่วยทำการบ้านหรือซื้อของให้เวลาแดเนียลไม่อยู่แมทธิวพ่อของเธอก็แวะมาบ้างเป็นครั้งคราวท่าทางของเขาอ่อนโยนลงเรื่อยจนกระทั่งกำแพงหัวใจของเขาพังทลายลงอย่างช้าๆหลายเดือนผ่านไปและแดเนียลก็ตระหนักได้ว่าคืนที่พายุโหมกระหน่ำนั้นเป็นจุดเปลี่ยนไม่ใช่แค่สำหรับเอมม่าเท่านั้นแต่สำหรับตัวเขาเองด้วยความเมตตาเพียงครั้งเดียวนั้นได้แผ่ขยายออกไปเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสวันหนึ่งขณะที่ทุกคนยืนอยู่นอกเวิร์กช็อปแดเนียลเลียมเอมม่าและแมทธิวกำลังดูพระอาทิตย์ตกดินแต่งแต้มท้องฟ้าเป็นสีส้มอมชมพูแมทธิวหันไปหาเขาแล้วพูดว่ารู้ไหมฉันสร้างบริษัทที่มีมูลค่าหลายล้านแต่ฉันไม่เคยเห็นใครที่รวยกว่าคุณเลยแดเนียลยิ้มอย่างถ่อมตนมองลงไปที่ลูกชายของเขา จากนั้นก็มองไปที่เอมมาที่กำลังหัวเราะขณะที่เลียมวิ่งไล่เธอไปรอบๆลานจอดรถฉันไม่ได้รวย เขาพูดเบาๆฉันหยุดรอให้โลกใจดี และเริ่มใจดีกับโลกหากเรื่องราวนี้โดนใจคุณโปรดกดไลค์คอมเมนต์แชร์และกดติดตามการสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราแบ่งปันเรื่องราวอื่นนนที่เตือนใจผู้คนว่าจิตใจที่ดียังคงมีอยู่แม้ในยามยากลำบากที่สุด ก่อนจบเราอยากทราบว่าคุณได้เห็นความเมตตากรุณาอะไรบ้างที่ทำให้คุณกลับมาศรัทธาในมนุษยชาติอีกครั้ง แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างเราอ่านทุกเล่มขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแดเนียลสูดหายใจเข้าลึกก็รู้สึกถึงสิ่งที่เขาไม่ได้รู้สึกมานานหลายปี ความสงบสุขสายฝนที่เคยซัดสาดโลกของเขาด้วยความสิ้นหวังกลับชำระล้างบางสิ่งให้สะอาดขึ้น บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ให้สิ่งที่คุณสมควรได้รับ แต่มันให้สิ่งที่คุณต้องการในช่วงเวลาที่คุณเกือบจะหยุดเชื่อแล้ว และสำหรับแดเนียล คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวผู้น่าสงสารที่เคยคิดว่าญาติไรผิดปกติ ความเป็นมนุษย์ไม่มีที่ว่างเหลืออยู่ในชีวิตของเขาอีกต่อไป มันกลับมาหาเขาอีกครั้งในร่างของหญิงสาวที่หลงทางในพายุ